ที่กองละครคุ้งเสน่หาช่อง เจ็ด HD ค่ะ เขานำเค้กไปมอบในวันคล้ายวันเกิดของเอ่อตาลกัญญา
อืม
แล้วก็นี่เลยค่ะ ได้ชิงชิงคริษฐากับลิเบียนัทริน มาร่วมแผนเซอร์ไพรส์ด้วย ตาลบอกว่าปีนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย เพราะว่าถ่ายละครทุกวันเลยค่ะ
Happy birthday to you
ค่ะก็ขอบคุณนะคะ ช่องที่ทุกปีเนี่ย ก็เอาเค้กแล้วก็เอาการ์ดมาให้ตลอดเลย
ก็ขอให้พี่ตาลสวยใส แล้วก็สุขภาพแข็งแรงเป็นอมตะนครแบบนี้ตลอดไปนะคะ
สุขภาพดีแล้วก็สวยๆ รวยๆ เลยค่ะ
แล้วก็น่ารักแบบนี้ตลอดไปครับผม
ที่สำคัญขอให้ละครเรื่องนี้แบบเรตติ้งพุ่งกระฉูดด้วยค่ะ
ค่ะยังไงขอฝากแฟนๆนะคะ เรื่องคุ้งเสน่หาด้วยค่ะ ยังไงก็สนุกแน่นอนเรื่องนี้ อืมดูมีน้องๆน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ
อืมนะ
อืม
Happy Birthday ด้วย